สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องราวเฉพาะของเพศชายโดยเฉพาะนะครับ ปัญหาสำคัญของโรคนี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับใน สุภาพบุรุษที่มีอายุมากขึ้นนะครับ คือ สี่สิบ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนั้น ก็เริ่มที่จะ มีปัญหาด้าน ผลกระทบจาก ความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับต่อมลูกหมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต่อมลูกหมากนี้จะเป็นเฉพาะในผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ ในสุภาพบุรุษที่ยังเป็นนักเที่ยวอยู่นี่ก็อาจจะมีลักษณะของต่อมลูกหมากอักเสบที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อได้นะครับ ที่ตั้งขนาด และรูปร่างของต่อมลูกหมากนะครับ ต่อมลูกหมากจะต่อเนื่องมาจากกระเพาะปัสสาวะนะครับ มีขนาดเท่ากับ ผลลูกหมากหรือขนาดเท่ากับลูกกอล์ฟนะครับ จะมีที่ตั้งอยู่ต่อเนื่องมาจากกระเพาะปัสสาวะนะครับ หน้าที่ของต่อมลูกหมากก็มีหน้าที่ในการสร้างเยื่อเมือกในการหล่อเลี้ยง น้ำอสุจินะครับ ในการหลั่งน้ำกามของสุภาพบุรุษนะครับ ในกรณีที่มีต่อมลูกหมากโตขึ้นเนี่ย มันจะก็จะมีผลต่อเนื่อง ตามมาในหลายเรื่องนะครับ เช่น ถ้าโตมากแล้วมันไปบีบท่อปัสสาวะแล้วก็หูรูดของ ตัวท่อปัสสาวะ ส่วนต้นนั่นก็จะทำให้ สุภาพบุรุษเกิดปัญหาเรื่องของการขับถ่ายปัสสาวะนะครับถ้า ไม่ถ้าแบบอุด ตันสมบูรณ์เลยเนี่ยก็จะทำให้ปวดเจ็บมากนะครับแล้วก็ กระเพาะปัสสาวะก็อาจจะแตกได้นอกจากนั้น ถ้าเป็นเรื้อรังนะครับไอตัวปัสสาวะก็จะค้างค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมีผลและอาการ ของ <coughs> การปัสสาวะผิดปกตินะครับเช่นไม่สามารถกั้นปัสสาวะได้ปัสสาวะน้อยกระปิดกระปอยนะครับ แล้วก็ปวดปัสสาวะ อาจจะทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็มีผลลามไปถึง ไตได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของ ต่อมลูกหมากกับสุภาพบุรุษนั้นก็จะมีผลต่อเนื่องกันนะครับ เมื่อท่านมีอาการผิดปกติ ในการขับถ่ายปัสสาวะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ท่านควรจะไปปรึกษากับแพทย์นะฮะในการคัดกรองว่า ท่านเริ่มมีความผิดปกติของ ตัวต่อมลูกหมากหรือยังนะครับ เมื่อแพทย์ได้ซักประวัติการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะหมายถึง เรื่องของความเป็นไปได้ในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติทางเพศสัมพันธ์นะครับ เรื่องของประวัติครอบครัวทางด้านพันธุกรรม สิ่งเหล่านั้นแพทย์ก็จะให้คำแนะนำในการตรวจ แพทย์ ก็จะเริ่มต้นการตรวจโดยใช้ การตรวจในลักษณะของ การใช้นิ้วมือนะเข้าไปตรวจ บริเวณทวารหนักเพื่อที่จะล้วงเข้าไปดูว่า ไอ้ตัว ต่อมลูกหมากของท่านนั้นมีขนาดผิดปกติหรือยังนะฮะลักษณะขอบเรียบไหมหรือขรุขระ ความอ่อนนุ่มหรือแข็งมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้แพทย์ได้มีข้อมูลในการ ที่จะตรวจต่อไปนะครับ อาการผิดปกติของการขับถ่ายปัสสาวะนะครับ ก็จะมีเกิดขึ้นได้ถ้า ลักษณะของต่อมลูกหมาก เกิด ความเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเกิดจากการอักเสบหรือลักษณะของต่อมลูกหมากที่โตขึ้น มันก็จะมีผลทำให้มีปัสสาวะกระปิดกระปอยบ่อยครั้งนะฮะการปัสสาวะบางทีก็กั้นไม่อยู่นะครับหรือก็ต้องไป ปวดปัสสาวะแบบ ฉุกเฉินบ่อยๆลักษณะอย่างนี้ครับก็จะทำให้ ตัว ผู้ป่วยจะต้อง สังเกตว่ามีความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี้ยจะทำให้ ผู้ป่วยคงจะต้องอย่านิ่งนอนใจนะครับ ปัญหาอันหนึ่งก็คือปัสสาวะ มีความยากลำบากในการที่จะ ในการตรวจนั้นแพทย์ก็จะทราบว่าขนาดของต่อมลูกหมากนั้นจะมีภาวะปกติ หรือเป็นภาวะผิดปกตินะฮะซึ่งแพทย์ก็จะ ได้ข้อมูลในการที่จะ ตรวจวินิจฉัยต่อไปว่า ควรที่จะตรวจเลือดเพื่อที่จะหาระดับ ตัว พี เอส เอ หรือเป็น Prostate Specific Antigen ในการที่จะ เป็นข้อมูลในการบอกว่าลักษณะของ ความผิดปกติของต่อมลูกหมากนั้นมีแนวโน้มว่าจะมีความผิดปกติในเรื่องของเป็นมะเร็งหรือไม่อย่างไรนะครับ ในการตรวจคัดกรอง เรื่องต่อมลูกหมากของแพทย์นั้นแพทย์ก็ จะใช้ การตรวจเลือด ควบคู่กันไปนะครับคือตรวจ พี เอส เอ หรือ Prostate Specific Antigen นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว แนวทางในการที่จะบอกว่าแนวโน้มของต่อมลูกหมากของท่านนั้นจะมีปัญหาในการที่จะเกิดโรคมะเร็งต่อไปหรือไม่นะครับ การแปลผล ของเรื่องของ พี เอส เอ นั้นก็จะใช้หลักเกณฑ์ การแปลผลว่าถ้าค่าของ พี เอส เอ ต่ำกว่า สี่ นาโนแกรมต่อมิลลิลิตรนั้นแนวโน้มที่จะเกิดมะเร็งก็น้อยลงแต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยที่มีค่า พี เอส เอ ต่ำนั้นจะไม่เป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากนะครับ แต่ถ้ามีแนวโน้มว่า ค่า พี เอส เอ สูงกว่า สิบ นาโนแกรมต่อมิลลิลิตรขึ้นไปเนี่ย ค่าของตัว พี เอส เอ ที่ตรวจได้นั้นก็แพทย์ก็จะแนะนำให้มีการตรวจต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการตรวจ โดยการใช้ ชิ้นเนื้อจากต่อมลูกหมากเนี่ยนำมาตรวจอีกทีนะครับ จากภาพก็จะแสดงให้เห็นเรื่องของแนวโน้มที่ แพทย์จะแนะนำให้ท่านได้ตรวจ เรื่องของ ตัดชิ้นเนื้อจากต่อมลูกหมากนำไปตรวจนะครับ จากผลที่ตรวจได้เนี่ย แพทย์ก็จะ แบ่งประเภทของความรุนแรงของชิ้นเนื้อว่า ชิ้นเนื้อนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็ง ชนิดรุนแรงหรือไม่นะครับ ถ้าผลชิ้นเนื้อออกมาเป็นในระยะแรกๆเนี่ยนะครับ แพทย์ก็จะ แนะนำให้เฝ้าระวังและติดตามผลการรักษารวมทั้งจะให้คำแนะนำในการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้ตัว เนื้อเยื่อของต่อมลูกหมากเนี่ยลุกลามต่อไป ซึ่งเป็นมะเร็งร้ายนะครับอันนั้นก็จะเป็นข้อมูลที่แพทย์จะใช้เป็น ข้อมูลในการวินิจฉัยและการวางแผนในการรักษาผู้ป่วยต่อไป จากข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับแพทย์ก็จะ ประเมินผล การตรวจว่า แนวทางในการที่จะ ให้การรักษาผู้ป่วย ต่อไปนั้นควรจะ รักษาในแนวทางไหนที่จะทำให้ผู้ป่วยได้รับผล ของการรักษาดีที่สุดนะครับ แพทย์ก็จะประเมินตั้งแต่ความเป็นไปได้ของความรุนแรงของโรคนะฮะตั้งแต่พันธุกรรมนะครับอายุ นะฮะแล้วก็ความรุนแรงของโรค แพทย์ก็จะพิจารณาว่าควรจะฉายแสงดีไหมหรือให้การผ่าตัดนะครับ หรือให้ลักษณะของการร่วมกันระหว่างผ่าตัดกับการฉายแสง รวมถึงเรื่องของ การให้เคมีบำบัด ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แพทย์จะพิจารณาว่า ผู้ป่วยควรจะได้รับการผ่าตัด ร่วมกับฉายแสงหรือเคมีบำบัดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แพทย์จะต้องประเมินโดยละเอียดว่าผลลัพธ์ของผู้ป่วย ที่ได้นั้น สิ่งใดน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุด ในการที่ผู้ป่วยจะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีและก็อยู่รอดปลอดภัยจากการดำเนินของโรคนะครับ วิธีที่ดีที่สุดของ การรักษาก็คือ การที่จะ ได้เริ่มต้นที่จะรู้ว่าตนเองนั้นมีภาวะผิดปกติหรือยังนะครับ เพราะผลการรักษาที่ถ้าเราตรวจรู้ว่า ผู้ป่วยเริ่มมีความผิดปกติโดยเฉพาะเป็นมะเร็งร้ายเนี่ยก็ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของผลการรักษาก็จะดีกว่าการที่ปล่อยให้ภาวะของ ภาวะของโรคมะเร็งนั้นได้ลุกลามไป จนแพร่กระจายไปที่อวัยวะอื่นๆโดยเฉพาะกระดูกตับหรือปอดแล้วนั้น การรักษาในระยะนั้นจะทำให้ ผลการรักษาไม่ค่อยดีนะฮะอายุ ของ การที่จะอยู่รอดหลังจากที่เกิดมะเร็งแล้วก็จะสั้นลงนะครับ กล่าวโดยสรุปเรื่องของต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นเรื่องที่เพศชายต้องใส่ใจนะครับเมื่อมีอายุสูงมากขึ้น หรือเป็นกลุ่มผู้ที่มี ญาติใกล้ชิดเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับการตรวจ ร่างกายประจำปีก็ควรจะบอกแพทย์ที่จะขอให้ มีการตรวจเรื่องต่อมลูกหมากโดยเฉพาะด้วยนะครับ เมื่อแพทย์ได้ตรวจแล้วเนี่ยแพทย์ก็จะ ให้คำแนะนำว่า เราควรจะต้องดูแลตนเองอย่างไรนะครับ สุขภาพของต่อมลูกหมากในเพศชายนั้นเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะเฝ้าระวังใส่ใจและป้องกันไม่ให้ โรคนั้นลุกลามไปจนกระทั่งไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ครับเรื่องการตรวจพบเรื่องของความผิดปกติที่มีแนวโน้มว่าจะเกิด ภาวะต่อมลูกหมากโตซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิด ปัญหาเรื่องระบบการขับถ่ายปัสสาวะซึ่งจะมีผลร้ายต่อ ร่างกายเช่นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะฮะเรื่องของไตวายเรื้อรัง ก็จะเป็นปัญหาสำหรับเรื่องของต่อมลูกหมากที่เป็นต้นเหตุ ครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับสวัสดี